ขณะที่เรานั่งอยู่นอกบ้าน ในช่วงกลางคืน เราอาจจะ พบว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารำคาญ นั่นคือยุง หรือแมลงต่างๆ ที่ออกมากวนเราในยามค่ำคืน แต่เรามีตัวนี้ เป็นตัวไล่ยุง Thermacell เป็น เครื่องไล่ยุง โดยใช้ แก๊สนะครับ ลักษณะตัวเครื่องก็เป็น ตัวนี้ อืม เป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็นำมาใส่กับกระป๋องแก๊ส เปิดจุกออก หมุนเข้าไปครับ หมุนพอตึงมือ เราก็ ใส่แผ่น ซึ่งเป็นแผ่นที่สำหรับ ไล่ยุง เราก็เริ่มจาก เปิดออนเพื่อทำการเปิด แก๊ส เปิดสักแป๊บหนึ่งเราก็มาทำการเปิด สตาร์ทตัวนี้ จะสังเกตว่าติดแล้วจะมีเปลวไฟขึ้นอยู่ด้านใน เห็นไหมเอ่ย จะทำให้แผ่น Thermacell ข้างบนนี้ ร้อนแล้วปล่อยสารเอโลฟินออกมาเพื่อ ทำการไล่ยุงและไล่แมลง ซึ่งสารชนิดนี้มันจะ ไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำอันตรายต่อเรา หลังจากนี้เราก็คงต้อง มาทดสอบดูว่า หลังจากเราเปิดใช้แล้วเนี่ย จากที่เขาบอกไว้ว่า ควบคุม การไล่ยุงได้พื้นที่ประมาณ สิบห้า ตารางเมตรเนี่ยรอบตัวเรา มันจะได้อย่างนั้นจริงไหม ตอนหนึ่งแผ่น จะมีอายุการใช้งาน ประมาณ สี่ ชั่วโมง อันนี้ยังไม่เคยลองเทสดูนะครับ เดี๋ยวอันนี้เรามาเริ่มลองเทสดู เราจะเทสดูแล้วเดี๋ยว แจ้งผลดำเนินอีกที แจ้งผลดำเนินการอีกทีว่าได้เรื่องไหม เหมาะสมไหม ถ้าเราจะนำมาใช้กลางแจ้งนะครับ โอเคครับ